Hi สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงสเปคของมือถือจากค่าย Honor นะฮะ นั่นก็คือ Honor Play เจ็ด ที Series นะฮะ โดย อี พี หน้าผมจะมาพูดถึง Honor Play เจ็ด ที Pro นะฮะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า Honor Play เจ็ด ที Pro เนี่ยจะมีสเปคตรงไหนน่าสนใจกันบ้าง แต่ก่อนจะไปดูนะฮะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ผมนิดนึงนะครับ โอเคฮะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ไป สำหรับ Honor Play เจ็ด ที Pro นะฮะ เป็นมือถือรุ่นล่าสุดนะครับผมที่เพิ่งเปิดตัวไปของค่าย Honor นะฮะ ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าเปิดตัวกันที่ประเทศจีนนะฮะสำหรับ Honor Play เจ็ด ที Pro นะฮะ ความหนาของตัวเครื่องเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่สาม มิลลิเมตรน้ำหนักจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กรัม ตัวเครื่องรองรับซิมแบบ Dual SIM นะฮะ และตัวเครื่องเนี่ยยังรองรับเครือข่าย ห้าจี ด้วยนะฮะสำหรับหน้าจอเนี่ยให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้ว เป็นหน้าจอแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับ สีสันของหน้าจอให้มามากถึง สิบหกจุดเจ็ด ล้านสี อัตรา refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ความละเอียดของหน้าจอระดับ Full เอช ดี Plus ตัวเครื่องมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันสิบสอง ครอบทับด้วย Magic ยู ไอ เวอร์ชันหกจุดหนึ่ง สำหรับชิปเซตนะครับผมเลือกใช้ชิปเซตของ MediaTek Dimensity หกศูนย์สองศูนย์ นะฮะ บนสถาปัตยกรรมระดับ เจ็ด นาโนเมตร ซี พี ยู Octa Core จี พี ยู เป็นของ Mali จี ห้าสิบเจ็ด เอ็ม ซี ทู นะฮะ ตัวเครื่องไม่สามารถใส่ micro เอส ดี card เพิ่มได้นะครับ สำหรับหน่วยความจำภายในนะครับผมมีให้เลือก สอง ขนาดด้วยกันนะครับ โดย RAM นะผมมีขนาดเดียว นั่นก็คือ แปด กิกะไบต์ ส่วน ROM เนี่ยมี สอง ขนาดนะครับ ได้แก่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ และ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ มาดูต่อกันที่กล้องนะฮะสำหรับกล้องนะครับผมให้กล้องหลังมา สอง ตัวนะครับ ประกอบไปด้วยกล้องหลักความละเอียด ห้าสิบ เมกะพิกเซล ค่า f อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด รองรับระบบ พี ดี เอฟ นะครับ ส่วนกล้องที่สองนะครับผมเป็นกล้อง depth นะฮะ ความละเอียดจะอยู่ที่ สอง เมกะพิกเซล ค่า f อยู่ที่ สองจุดสี่ นะฮะ กล้องหลังเองนะครับผมสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดมาอยู่ที่ แปด เมกะพิกเซล ค่า f อยู่ที่ สองจุดศูนย์ นะฮะ กล้องหน้าสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ ลำโพงเป็นลำโพงเดี่ยวนะครับ ตัวเครื่องมีช่องเสียบแจ็ค สามจุดห้า มาให้นะครับ สำหรับการเชื่อมต่อนะผม Wi-Fi รองรับ Wi-Fi สองจุดสี่ แล้วก็ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ Bluetooth เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง พอร์ตการเชื่อมต่อเป็น ยู เอส บี Type C เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะฮะ สำหรับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือจะอยู่ที่บริเวณด้านข้างของตัวเครื่อง แบตเตอรี่นะผมให้ความจุแบตเตอรี่มาอยู่ที่ สี่พัน มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบ วัตต์ สำหรับสีที่วางจำหน่ายนะผมมี สาม สีด้วยกันนะครับ ได้แก่ Black Dark Green แล้วก็ Silver นะครับ อย่างที่ผมกล่าวไปข้างต้นนะครับ Honor Play เจ็ด ที นะครับ ออกมือถือมาทั้งหมด สอง รุ่นนะครับ ยังมีรุ่นนึงนะครับ นั่นก็คือ Honor Play เจ็ด ที นะครับ ไม่ใช่รุ่น Pro นะ ซึ่งรุ่นนี้นะผมมีความแตกต่างกันอยู่ไม่เยอะนะครับ โดยความแตกต่างเนี่ย อันแรกเลยนะครับผมความหนาของตัวเครื่องจะหนากว่าตัว Pro นะครับ เพราะว่าความหนาจะอยู่ที่ แปดจุดสองเจ็ด มิลลิเมตรนะฮะ หน้าจอจะใหญ่กว่านิดนึงนะครับ หน้าจอของ เจ็ด ที นะฮะ จะอยู่ที่ หกจุดเจ็ดสี่ นิ้ว ความคมชัดของหน้าจอนะครับ จะปรับลดลงมาเหลือเพียง เอช ดี Plus เท่านั้นนะฮะ สิ่งที่ต่างกันอีกอย่างนึงนะครับผมนั่นก็คือกล้องหน้านะฮะ เพราะว่ากล้องหน้าของ เจ็ด ที นะฮะ ให้ความละเอียดมาอยู่ที่ ห้า เมกะพิกเซล ค่า f อยู่ที่ สองจุดสอง นะฮะ และสุดท้ายเลยที่ต่างกันนะครับ นั่นก็คือความจุแบตเตอรี่นะฮะ อันนี้ต้องบอกว่า ต่างกันแต่ดีกว่านะครับ เพราะว่าตัว เจ็ด ที เนี่ยเพิ่มความจุแบตเตอรี่นะครับมาให้ถึง หกพัน มิลลิแอมป์แต่ไปลดการชาร์จไวนะครับเหลือเพียง ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์นะครับ อันนี้ก็เพิ่มเติมข้อมูลให้อีกนิดนึงนะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ารุ่นนี้จะนำเข้ามาขายในประเทศไทยหรือเปล่านะฮะ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับข้อมูลของ Honor Play เจ็ด ที Series นะฮะมือถือราคาประหยัดจากค่าย Honor นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับมือถือรุ่นนี้นะผมได้เปิดตัวไปแล้วที่ประเทศจีนนะครับและยังไม่มีข้อมูลออกมานะครับว่าจะวางจำหน่ายในเวอร์ชัน global หรือเปล่านะครับสำหรับ อี พี หน้าผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผมบ๊ายบาย